นี่นะเพราะว่า เนื้อไม่ได้ปรุงอะไรรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย อย่างนึงนี่ของแฟนก็เป็นเนื้อเหมือนกันนะแต่เป็นเลย ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ ตัวเองมีกุ้งอยู่หน่อยนึงก็ว่าจะตำไทยไม่มีกุ้งแห้ง จะมาสวัสดีสวยๆก่อนเนาะ ว่าจะไปตำข้างนอกดีไหม ถามใคร เลิกงานแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะแม่โชคเลิกงานแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะแม่โชคเลิกงานแล้วค่ะ มีตังค์แล้วค่ะมีตังค์อีกวันแล้วค่ะกำลังไหลมาทีมาไหลมาทีละหน่อยลูกค้าเรียกความเฮงอันนี้ก็ก็เหมือนกันเนาะเรียกเงินเรียกทองเข้ามา อมมรุตุตุยเงินทองจงเข้ามานะจงเข้ามาหาคุณแล้วก็แม่โชคด้วยเนาะจะทางไหนก็ตามเราก็รับหมดเนาะเพราะว่าเป็นเงินจะมาทางทางแบบว่า ลาภลอยอะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้เข้าคุณเข้าแม่โชค เรียงคิวกันเข้าคิวใครก่อนก็เอาไปเลยค่ะเอาไปหนักๆเลยเนาะเอามาลุ้นตุ้ยๆนะสุขสมหวังจงได้จงได้จงมีจงมีจงอมและจงมั่งมี <laughs> อย่าไปอมเงินคนอื่นก็พอเพราะอมเงินคนอื่นหรือว่า เป็นหนี้คนอื่นต้องใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้เราการเงินเราจะขัดข้องนะคะ เรื่องจริงเลยชีวิตจะเป็นอุปสรรค พอจะขึ้นปุ๊บแล้วก็จะลงมาติ๊กแบบเนี้ยค่ะ จริงค่ะ รีบใส่หนี้คนไปลองเบิ่งดิไม่เชื่อไม่โชคลองใช้หนี้ไป ถึงไม่ใช้หมดเราก็ใช้ทีละน้อยเข้าไปแล้วแบบทีนี้ เราก็จะแบบว่า สิ่งที่มันติดติดขัดมันจะดีขึ้น ถ้าเราหลบหายหนีไปเนาะ ไม่ใช้หนี้เขาชีวิตเราไม่มีทางที่จะไปได้สวยงามเท่าไหร่หรอกมันจะมีที่ดึงออกมาเพราะเงินที่เขาให้เรายืมนะมัน คือเขามีน้ำใจเนาะ เออประมาณนั้นเรื่องจริงนะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะนะ ใส่นี่เพิ่นเบิ่งแล้วผมบ่เชื่อไผสิห่วงนี่เนาะไผมีแล้วบ่ใส่นี่ห่วงนี่นี่ลองเบิ่งเด้อลองลองไปใส่เบิ่งแล้วเจ้าจะรู้แล้วคุณน่ะจะรู้ทันทีว่า แม่โชครู้ได้ไงเพราะแม่โชครู้ว่าคนที่ยืมแม่โชคไปเนี่ย แล้วไม่ใช้เนี่ย ชีวิตมันจะแบบว่า เรามองเห็นเรามองเห็นเราก็มาว่าพูดให้ฟังสองภาษาสามภาษาก็ว่ากันไปเนาะ สบายดีมันจะให้มาตำส้มตำตำมาตำไทยแล้วก็จะทำน้ำตกโชว์ตอนเสร็จเราก็แล้วกันเนาะก็มาโม้เมา มอยซอยไหนซอยแปดสิบแปดก็แล้วกันเอาเต็มที่ไปเลย ชาตินี้ไม่รวยก็ให้มันรู้ไปรวยรวยรวยจงรวยจงรวยเอาก็รู้ตุย ค่ะผัวล้างถ้วยอยู่ ผัวล้างถ้วยอยู่ก็หลายวันสามสี่วันอ่ะกินแล้วก็ละยัดเข้าไปตรงนั้นไว้เนาะเขาไปล้างทีเดียวนะกินแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ยัดไว้ยัดไว้ใช่ไหมพอมันเต็มแล้วเขาค่อยล้างทีเดียวนะ แต่บางทีเล็กๆน้อยๆแม่โชคก็ล้างอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าตำไทยใส่อันนั้นนะคะ ถ้าตำไทยแม่โชคก็จะไม่ใส่เผ็ดมากค่ะ น้ำตาลปี๊บ เนี่ยน้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงชูรสโอ้ย แล้วก็มีถั่วกินกับนิดนึง เลยจ้า ตำเลยเนาะตำตำมันก็ ลงไปด้วยเลยนะคะ ไว้ส่ง ไม่ได้เอาไปคั่วอีกนะนะโอ้ยเนาะมันก็จะเป็นแบบนั้นตำไทยก็ตำถั่วนี่แหละ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วก็ตำ เละเกินไปมั้ง ไม่เป็นไรเจ้าเนาะใส่น้ำปลามะนาวนี่แหละ ก็ใส่พวก ใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป กุ้งให้อย่าใส่ตำกุ้งสดเดียวนะตำไทยเนี่ยเนาะ เพราะพริกสองเม็ดการมะนาว มันไม่มีอะไรพิเศษนะคะ โอ้มันแข็งเลยหิมะ จะตักตรงไหนเนาะบาดแข็งนี่ค่ะจะเทลงแบบแป๊บนึงนี่แหละเดี๋ยวเราเทให้ดูนี่ให้ดู ยุบลงนี่ซะ <laughs> โอ้ยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้ไหมว่าไม่เห็น โอ้ย ไม่จะเห็นได้ยังไงเลย โอ้ยเนาะตรงนี้ดีกว่าผิดมองแล้ว โอเค ย้ายมาตรงเห็น โอ้ ได้อยู่ <laughs> สู้ชีวิต มันแข็งแล้วนี่นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม เอ๊ะเห็นแล้ว เห็นไหมคะเห็นไหม ทีนี้เราก็จะเอากุ้งลงค่ะ เอากุ้งลงเลย กุ้งค่ะเห็นไหมกุ้ง ตำกุ้งสดค่ะสดจริงๆ <laughs> ทำกุ้งสดนะไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะโรยอันนี้ให้ได้อยู่ กุ้งสดลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะโคงเขาลงเคลงให้ดู มันมืนนะเนี่ยเพราะว่ามัน มันละลายแล้วไง อันนี้มันละลายอ่ะ โอ้ยเอาอันนี้ก็มะม่วงหิมพานต์ โอ้ my god เดี๋ยวจะควักอันนี้ให้ดู <laughs> ตำไทยกุ้งสดค่ะนี่เห็นไหม น่ากินมากๆเห็นไหมคะ เห็นแล้วเนาะ มันก็ไกลนิดนึงแต่ว่ามันก็เห็น ได้แล้วค่ะแม่โชคก็จะตักลงจานนี้เนาะ แล้วก็จะได้ให้มันจบ จบไปเลย เมื่อกี้โรยอันมะม่วงหิมพานต์ไม่ได้ไม่ได้กดเหรอโอ้ยเนาะโรยใหม่อีกที โอเค <laughs> เย็น เสร็จแล้วก็มามาต่อด้วย อะไรน้ำตกสาดลงไปก็สาดลงไปเอาสาดอะไรลงไปก่อนก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อยากคนก็คนเอาเองทีนี้ไปเลยสาดข้าวคั่วลงไปอู้ สาดข้าวคั่วลงไปตามที่ต้องการนี่แหละค่ะ พอสมควร สาดน้ำปลา หนึ่งก่อนแล้วก็เปลน้ำมะนาวกี่อันนี้มะนาวนะคะ อันหอมก็โยนลงไปแล้วจะจะคลุกเอาเองปะนะโอ้ยเนาะ แค่นี้แหละคลุกให้เองไหม <laughs> นี่นะเพราะว่า เนื้อไม่ได้ปรุงอะไรรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย เนื้อก็ ก็อร่อยแล้วแค่นี้ก็อร่อย <laughs> กับแก้มได้เสยเลย กับแก้มจะกับแก้ม พอแล้ว ก็ใส่มะนาวพอสมควรแล้วนะมะนาว ได้แล้ว อร่อยตั้งใจทำนะ แต่อร่อย อยากกินพริกกลับก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่เป็นเอ่ออันนี้ตำตำไทยนะก็อร่อยนะ เลย น้ำตก เราจะหาว่าไม่ให้ดู <laughs> เอาดูดู คิดว่านะ กับมันฝรั่งราดแกงก็แล้วกันเนาะเรียกส่วนแม่โชคก็นู่นแหละ จะเจียกนะคะ ตำ อันนี้ของแฟนเนาะ ก็หมุนหมุนให้ดูหน่อยมันก็ข้าวราดแกงนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ คล้ายๆเนื้อผัดนะมั้ง โอเค ให้ดูเอาไปกินร้อนๆไม่ถ่ายนานเพราะว่า ประมาณนั้นแหละค่ะแฟนจะได้กินร้อนๆทั้งหมดแต่มาถ่าย